เอามานี่มาเอาตังบานนะพ่อใหญ่ไส้ พ่อใหญ่ไส้อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่ มันแล้วบ่ล่ะตังบานนั่นน่ะ
เอาไปเอามา เอามาเลยนี่ นั่นนั่นตังบาน
มาจนทางเป็นโศกเลย ยังบ่ทันได้จักเทื่ออยู่เว้ย
ได้เสีย
มันเฮ็ดละเมียดละไม เฮ็ดดีใจดีใจเด้ปานนั้น เป็นหยังจังเหี่ยแตกเหี่ยแตกน่ะ ไปเฮ็ด
แน่ จั่งซั่นแหล้ว เวียกงานการทำมาอึดบ่อยาก เอ้ย แล้วผมเสียเวียกอึดบ่อยาก
อันเฮ็ดแต่น้อยเท่าใหญ่บ่ทันเบื่ออยู่ติงาน
เบื่อ เบื่อ
เอ้ย
เวียกนี่
อันเป็นหยังจังบ้าเฮ็ดบ้าคักนี่นะงานแหม ฮะ
คนบ้าบักจก
เอ้ย เขาบ่ได้เฮ็ดงานมันอยู่ยากว่าซั่นเถาะ ใส่ตังบานน่ะ พาไปเบิ่งกันน่ะ
นั่นหนูอยู่
ใส่พามาเบิ่งกันน่ะ ลุกได้บ่เนี่ย
เอามา ยกมาเลย
เอาลุกบ่ได้ติ เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ใส่มันแม่นบ่เนี่ย มาตั๋วเพิ่น ทางขอนแก่นเพิ่นถ่าจนพอแฮงก็บ่ได้จักเทื่อไว้ตังบานเนี่ย โอ้ย ตังบานหางไก่หางเหยี่ยวเนี่ย ฮะ มันหางไก่หางเหยี่ยวเนี่ย เอามันกันน่ะ กางมันกันน่ะ เฮ้ย
บ่ถืกจักงัว
เบิ่งกันน่ะ มันจังไดเนี่ย ให้ตรวจสอบมันกันน่ะ มันเป็นตาส่งไปให้เพิ่นบ่เนี่ย ฮะ
ส่งไปเลย
โอ้ย เป็นจังไดเนี่ย เอาให้มันไข้แน่อยู่ติ โอ้ย อันนี้งามคักแล้วบ่เนี่ย เนี่ย งามคักแล้วบ่เนี่ย สุดยอดแล้วบ่เนี่ย
ยอดเลย
โอ้ คันงามกว่านี้ต้นบ่ลงติ
หึ อันนี้มัน ฮะ มันหมดแนวสิใส่แล้ว
ติ
เออ เอาซ้ำนี่ก็ได้ใส่จนลืมเข้า
คันเหยี่ยวบ่ลงนี่ เอามาคืนได้บ่เนี่ย
แล้วแต่สิเอาไปใส่
เออ คันมันบ่ถืกอะ
เออ คันบ่
คันมันมากวนเหรอ มันลงแล้วเนี่ย บ่ทับมัน เราหางมันบ่อยู่เนี่ย มันบินหนีเนี่ย
บ่มีทาง
เอามาคืนได้เห็นบ่ รับคืนได้เห็นบ่ รับซื้อคืน
บ่ทันรับดอก
ห้วย คือว่าจั่งซั่น
ผู้นั้นมันสิบ่ทันมั่นใจมัน
เออ หาหางบ่เป็นติ หาหางบ่เป็นติ
หาหางบ่เป็นบ่หยัง
ติ
แล้วบางทีสิบ่ใส่ฮอดอันนี้
โอ้ ติ
สิผูกแต่หาง
โอ้ คันหางถืกวิธีนี่บ่มีเหลือ ติดฮอดช้าง
โอ้ย บ่ติดตั้งงัวควายวะ
คันบ่หางก่อนนี่ได้กินช้าง ลาบช้างเล่นบ่นี่ เออ เป็นปานนั้น
แต่คันไม่เสียไว้คือพ่อใหญ่เสียไว้นี่ก็อยู่นี่
โอ้ เอานี่นะ พ่อไส้ครับ พ่อไส้คำมิมิตเนี่ยเป็นสุดยอดของนักผลิตกรรมนี่นะครับ
ของโบราณแท้ๆ
ของโบราณแท้ๆครับ นี่บ่มันสมัยใหม่ เฮ็ดตามสูตรเฒ่าเก่าเลย
ตาพิบา ตาพระโค ตาห่วง ตาเขา
พวดน่ะ เพิ่นมีสูตร มีสูตรอย่างดี
มีสูตร ตาเขา
บ่มันเฮ็ดสเปะสปะ มีคู่มีบา เออ หางเหยี่ยวนี่ โอ้โหย ถืกดีคักนี่ เนี่ย นี่แหละผมสิส่งไปขอนแก่นว่าง่ายๆเนี่ย
ว่าแต่เจ้าใส่หนูอะ แม้แต่เจ้าสิผูกหางหนูหลุด คือหนูอยู่นั่นน่ะพุ่น บ่ บินมาถือตังบาน บ่มี
บ่มีเหลือ
เจ้าต้องเสียเคราะห์
เออ บ่มีเหลือ ติดแท้ บ่มันคุย แต่ว่าเฮ็ดมาหลายแล้ว
แต่นี่เสียวมาตั้งอันนี้นอนอยู่นี่ โอ้ มันบินมายามเช้า เออ ตอนแดดสิขึ้น
เออ
มันสิบินมาว่า เออ แซงไปแซงมา จูบปากหนึ่งลวกขึ้น
เออ อันหนึ่งนี่เฮ็ดเป็นปี
เออ เอ้ย
ใช้เวลาโดน
ลืมเขา
ในการเฮ็ด เออ ธรรมดา เฮาเฮ็ด เฮาบ่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะ เออ ธรรมดา เอาละครับ ทางขอนแก่น เดี๋ยวผมจะทำการส่งใน ในมื้ออื่น ในมื้ออื่นครับ ในมื้ออื่น เดี๋ยวส่งไปในมื้ออื่น ในมื้ออื่น เดี๋ยวคันมีออเดอร์อีกจังสิสั่งมาอีกเด้อ
ว่าจะบ่ไอ้ บ่มั่ง แล้วก็จะเอาตีนเหยียบ
นี่ๆ ผมสิถอดนี่ออกอยู่ เพราะมันจังสิงับไปเพิ่นได้ ถอดแล้วก็เดี๋ยวผมถอดเองดอก จังสิถอดแล้วก็งับ จังสิห่อได้วันต่อไป อ้าว ขอบคุณคุณพ่อไส้หลายๆ นี่ ทางนี้ทางขอนแก่นเพิ่นรออยู่ โทรมาหลายเที่ยวแล้ว ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิง
สนใจก็ติดตามได้สบาย
ทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิง บันเทิง สาระหน่อย
อยากกินของโบราณก็มี ยาโบราณก็มีรักษา
มียาโบราณติ
พวกแมงมุม พวกหนอนดินตัด หนอนตอด
รักษาเบิด
รักษาได้หมด
โอ้ย มีสูแนว เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง มาเอาตังบานนำพ่อไส้ เพื่อจะส่งไปทางขอนแก่นครับ ไปจักเพิ่นสิไปดักเหยี่ยวดักอิหยังแน่ก็แล้วแต่เพิ่นละ นกขาบนกนางว่าไปละ เอา
อย่าว่าแต่อย่าเอาตีนเหยียบ
อย่าเอาตีนเหยียบ เพิ่นว่ามันสิผิดคู่ผิดคัน เดี๋ยวนี่ครับ เดี๋ยวมันสิบ่ติด เอาละครับ
ตามหลักตามสูตรแล้ว
แค่นี้ก่อนพ่อไส้ เอาละครับ